ทริปนี้พวกเราจะพาไปล่องใต้กันที่จังหวัดตรัง สตูล และหาดใหญ่ค่ะ
ไปพร้อมแล้วไปกันเลย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่สนามบินแล้ว พวกเราขอหาอะไรรองท้องกันก่อนนะคะ
อันนี้ก็คือมื้อแรกของเรานะคะ ตอนที่อยู่สนามบิน
แต่ตอนนี้เราก็ขอตัวไปขึ้นเครื่องก่อนนะคะ ไปกันเลย
ทริปนี้เราบินกันตั้งแต่เช้า ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
พี่เมเจอร์นอนหลับเอาแรงแล้ว
ที่แรกที่เรามากันที่ร้านพงโอชาค่ะ เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไม่ว่าจะเป็นติ่มซำหรือของขึ้นชื่ออย่างหมูย่างเมืองตรังน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านพงโอชาค่ะ
หลังจากที่เราลงเครื่องนะคะพวกเราก็แวะมากินอาหารเช้านะคะ ก็คือติ่มซำที่นี่ค่ะ
แล้วของดีของเด็ดนะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ หมูย่างตรังค่ะ
พวกเราห้าคน
ขอ confirm เลยว่าเด็ดจริงๆค่ะ
แล้วก็มีน้องๆมาขายดอกมะลิ หอมมากเลยค่ะ พวกเราก็เลยเหมามาหมดเลย ร้านพงโอชาเป็นร้านดังของจังหวัดตรังเลยนะคะ เพราะเปิดกันมาอย่างยาวนานเลยค่ะ
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดตรังนะคะ ก็มาทานอาหารที่ขึ้นชื่อ ที่เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหมูย่างเมืองตรัง เพราะเขาคัดเนื้อหมูมาอย่างพิถีพิถัน มีการคิดสูตรแบบเฉพาะตัว รสชาติเรียกว่าร้อยนัด
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ของรัชกาลที่ เก้า นะคะ
ที่อันดามันเกตเวย์จะมีศูนย์เรียนรู้ธรรมชาติสามมิติ เทือกเขาบรรทัดที่จังหวัดตรัง เสมือนเราได้เข้าไปอยู่ในป่าจริงๆ กับสัตว์ป่าหลากหลายชนิด ใครที่อยากเที่ยวแบบได้ความรู้กลับบ้านไปด้วย ก็แวะกันมาได้นะคะ
ข้างหน้าจะเป็นลานซาไกนะครับ ลานซาไกเป็นคนชาวเผ่าชื้นพื้นเมือง คนพื้นเมืองของเทือกเขาบรรทัดครับผม
ที่นี่เราจะได้เห็นการจำลองวิถีชีวิตพื้นบ้านของชนเผ่าซาไก หรือมานิในจังหวัดตรัง สตูล และที่ตื่นเต้นมากๆ คือพวกเราจะได้ไปเจอชาวมานิตัวจริงกันเลยค่ะ เป็นกลุ่มมานิที่ยังคงอาศัยอยู่ในจังหวัดสตูล ใช่ค่ะ ตอนนี้เราข้ามมาที่จังหวัดสตูลกันแล้วค่ะ
ธรรมชาติกับวิถีชีวิตมนุษย์เราเป็นของคู่กัน ได้เห็นวิถีชีวิตแบบเรียวๆ เล่นน้ำ ปีนต้นไม้ ใช้ชีวิตกับธรรมชาติที่แท้จริง พูดเลยว่าพวกเราเห็นแล้วทึ่งมากค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆชาวมานิที่น่ารักทุกคน ที่ให้พวกเราได้เก็บภาพความประทับใจนะคะ
เย้
เย้
ตอนนี้นะคะเราแต่งตัวเป็นชาวเลนะคะ
พวกเรานะคะกำลังใส่ผ้าถุงบาเต้อยู่ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ริมทะเลค่ะ อากาศดีมาก
ลมเย็นมากๆเลยค่ะ
และนี่ก็คืออ่าวนุ่นค่ะ ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูลค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่ชาวประมงเนี่ยเขาจะมาหาปลาที่นี่ก่อนที่เขาจะออกไปข้างเอ่อออกไปทะเลด้านนอกนะคะ
และไหนๆก็บรรยากาศดีแบบนี้พวกเรามาเต้นกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาทำอาหารพื้นเมืองของภาคใต้ค่ะนั่นก็คือ
สตอผัดกะปิใส่กุ้งค่ะ และวิธีการแกะสตอนะคะ ก็ต้องถามพี่นุ้ยเลยค่ะ แกะยังไงนะคะ
ค่ะ อ่านวิธีนะลูกนะ
ค่ะ
ใช้อย่างนี้เลย เอามือบีบขึ้นมาแล้วก็นี่แกะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆแกะ เราจะไม่เอาเปลือกขาวๆนี้นะคะ เอาแค่ตัวเขียวๆตัวเม็ดมันจริงๆค่ะทำอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ ยากอยู่นะเนี่ย
เราลองดูค่ะลองดู
นี่เราแกะได้แล้วใช่ไหม
นี่ได้แล้ว
ค่ะอ่าใช่ค่ะใช่ใช
คะ นี่ ได้แล้วนะคะ
่
ตอนนี้นะคะเรากำลังหั่นหอมอยู่ค่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ค่ะทำให้ค่ะ
เป็นคนที่สองที่มาหั่นหอม ก็คือ น้องเมเจอร์
โอ้
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเธอหั่นให้ขาด
พูดเลยว่าความพิเศษของทริปนี้คือ พวกเราได้ทำอาหารกินกันเองด้วยค่ะ
เมนูที่เราทำกันเป็นอาหารพื้นเมืองแบบใต้ของแท้ ไม่ว่าจะเป็นเมนูสตอกะปิผัดกุ้ง กุ้งราดซอสมะขาม ปูนึ่ง หมึกไข่ผัดหวาน ปลาทอด
อันนี้นะคะก็เป็นเมนูกุ้งราดซอสมะขามค่ะ
พร้อมเสิร์ฟจ้า
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
และนี่นะคะคือเมนูสตอผัดกะปิใส่กุ้งค่ะ
ว้าว
ร้อนๆเลย น่ากินมากเลยค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ
จะแบบม่วง
และนี่ก็คือเมนูหมึกไข่ผัดหวานค่ะ
และตอนนี้ปูนึ่งก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟอีกหนึ่งเมนู
อันนี้นะคะเป็นอีกเมนูของเราค่ะแกงส้มเดี๋ยวเรามาให้น้องๆชิมกันดีกว่าค่ะ
เป็นไง
เป็นไง
อร่อยนะ
และที่ขาดไม่ได้คือเมนูแกงส้ม ที่พวกเราให้คะแนนเต็มเลยค่ะเพราะรสชาติเรียกได้ว่าใต้แท้ๆร่อยมาก
กินข้าวกันเสร็จแล้วก็ขาดไม่ได้กับของหวานค่ะ
วันนี้เรานัดกับเพื่อนที่น่ารัก ชาชา ลูกสาวเจ้าของร้านโรตีร้านดังที่จังหวัดสตูลค่ะ
มื้อนี้พิเศษมากๆ เพราะเจ้าของร้านลงมือทำให้เราทานเองเลยค่ะ
และเมนูที่ห้ามพลาดเลยก็คือ โรตีกรอบโอวัลตินอันนี้แหละค่ะ เป็นสูตรพิเศษของทางร้าน แป้งกรอบมาก
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ ชาชาค่ะ เป็น
ชาชานะคะ
เป็นลูกสาวเจ้าของร้านโรตีนะคะที่นี่ค่ะ
ที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตีใส่ไข่ โรตีฝอยทอง โรตีกล้วย
แล้วก็มีชาชักที่พลาดไม่ได้ ใครที่อยากตามพวกเรามาทานของอร่อย ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาชิมอีกแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โรยนะ
วันแรกก็จบไปแล้วกับวิวสวยๆของที่พักของพวกเรา ปากน้ำรีสอร์ท ตอนกลางคืนก็มีการแสดงโชว์ไฟที่สวยและตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะ
แค่วันแรกก็ผจญภัยกันเต็มที่ขนาดนี้ ติดตาม อี พี ต่อไปของพวกเรา บอกเลยว่าสีสันสดใสสุดๆ
จัดเต็มทุก location แถมยังมีของอร่อยที่พลาดไม่ได้
จัดเต็มแน่นอน